ครับกราบสวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับช่องNONPOR CHANNEL นะพี่น้องเนาะ โอ้ฮ้อนคักอากาศซุมื้อนี้ โอ้สุดยอดอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกัน นะครับวันนี้มีหอยครับมานำเสนอนะครับสิเป็นหอยปังนะครับเนาะนี่สังเกตดูท่านที่หู้กันนะสิหู้แล้วนี่บ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ นี่นะ สิเป็นลักษณะนี้ นี่ แต่มื้อนี้ว่าสิไป กินแบบ กับหางมดแดงเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอา ไปต้มมันสุกก่อนนะครับแล้วก็ เอาตาออกนะครับ ย้ำว่าเสียเอาตาออกนำนะครับเด้อพี่น้องหลายๆท่านก็ที่ว่า คือบ่เอาตาออกระวังเจ็บท้องเจ็บไส้เด้อซั่นว่าเอาตาออกแล้วนะครับเนาะ นี่ อันนี้ลงมานี่ <laughs> ขอย้อนนิดนึงอันนี้บ่แม่นหอยปังนะครับนี่เบิ่งตรงนี้นะมันเป็นหูเห็นบ่ ส่วนตัวนี้สิบ่มีหู เห็นบ่ นะอันนี้หอยเชอรี่ครับ นี่หอยเชอรี่นะ อันนี้หอยปัง นะ สิบ่มีหูตรงนี้ นะเห็นบ่แล้วก็ลายก็สิบ่คือกัน หอยปังทั้งนี้ หอยเชอรี่ทั้งนี้นะ ข้างหลังครับ สีสันก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะ บอกไว้เที่ยด้านไหนบ่ฮู้ สิกินแล้วสิเป็นหยังไปทั่วอีกแล้วนะ เอาไปต้มก่อนพี่น้อง ครับนี่ระหว่างที่รอนะครับผมก็ไปปั้นพริกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเฮามาแกะหอยกันก่อนครับ ยังห่อนเลยครับ หายาก ออกมาทางยวงครับ นี่ ไว้ก่อนเนาะ นี่ออกมาจังซี่แล้วนะครับนี่ ที่นี่นะครับเอาตาออกเช่นเคยครับเห็นหลายๆคลิปก็เสียวออกให้เบิ่งสิละ บ่กินตามันดอกนี่ นะบีบออกสิเลย ที่ทำให้เป็นพิษต่อร่างกายนะครับนี่ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ที่ว่ามีติดมาตัวเดียวครับ ส่วนนี้จะเป็นหอยปังนะครับ หอยปังก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมสิเอาออกให้เบิดเลย ก็สิว่า จังซั่นจังซี่นี่เอาออกให้เบิดนะ ทีนี้เราก็มาเสียบไม้เลยนะครับเด้อ เสียบเลยสวยๆงามๆเริ่มต้นที่ อันนี้ก่อน เอาตาเรียบร้อยนะครับย้ำ นี่เราสิไปสุใส่รังมดแดงเด้อพี่น้อง ให้มดแดงมันก้อย บางท่านก็เอามากินแบบสดๆนะแต่ผมบ่กล้ากินเด้อสดๆ แกะหัวออกมาแล้วกินเลยจังซี่ก็บ่โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวจ้า นี่ โอ้ยสิค่ำแล้วพี่น้องต้องฟ้าวจักหน่อยก่อน โอ้ยหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปคิดฮอดพี่น้องคือเก่าครับโอ้ โอ้หลายตัวอยู่เด้อนี่10กว่าตัวอยู่ ทีนี้เอาไปแย่ใส่หางมดแดงเลยพี่น้อง หางมดแดงมันสูงครับอยู่ปลาย ไอ้ต้นบักม่วงครับเดี๋ยวผมจะใส่วิธีการ เอาไม้เสียบนี่ เพิ่มความยาวจักหน่อย <laughs> นี่ฮะใส่ยางในรถเลยครับหาเอาน้ำมันนี่แหละ โอ้ ฮะซ้ำนี่ก็ได้แล้ว เกือบล้นเบิด <laughs> เอาไปบัดนี้ หางมดแดง ว้าวย่างคักเลยครับนี่ เดี๋ยว มันทันได้สะใจ <laughs> ย่างคักเลยพี่น้องสมปีดเนี่ย ว้าว ยุ่มยับยุ่มยับอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ถอดออกจากไม้ก่อน โอ้ กินยากซะเหลือเกินคลิปนี้ <laughs> โอ้ยมดแดงก็กัด <laughs> น้ำลายก็ไหล เอาคักๆเบิ่งกันนะ ใจเย็นหัวหน้า <laughs> อยู่ข้างๆนี่ก็ต้นผักไส้นะครับหน่วยผักไส้สุกอยู่นะ มาเดี๋ยวเราไป จำเจียวทั้งขุนกินก่อน เสียงเพิ่นตัดหญ้าเนาะเอา เดี๋ยวลองแบบบ่ต้องจำเบิ่งกันนะเนาะเป็นจังได โอ้ <laughs> กัดปากซะเนาะฮะ อือหือ อ่า สม อ่า โอ้ โอ้โอ้แซ่บ <laughs> เดี๋ยว หมดแดงกัด นะมื้อนี้บ่มีโต๊ะบ่มีหยังเลยนะครับนี่ จิ้มน้ำจิ้ม อือหือ โอ้ ลูกโดดเก็บเอาอยู่นี่แหละ โอ้ หมดแดงไม่ค่อยออกจากห้างครับ ได้อรรถรสครับ เดี๋ยว อันนี้ต้องไปเพิ่มมดแดงจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมมาครับข้าวเดียว มาแล้วครับ เพิ่มมดแดงมาแล้วนี่ ได้ปักมะละขี้นกก็พร้อมเก็บมานำ เอามาจุ่มกันต่อเลยนี่ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกัน บาท สมครับ หลาดทั้งทีละ โอ้มดแดงใต้กล่อง กัดหอลิ้น โอ้โห สุดยอด ลองเห็นเบื้องเนื้อพี่น้องเด้อ หรือว่ามันกัดลิ้นน้ำ โอ้แซ่บ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โอ้แซ่บดีขนาดเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> หมดแดงกัดปากโปแบบ เผ็ดกับเผ็ดอ่ะโอเคกันชื่นชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี้ก็ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันทั้งสี่เด้อพี่น้องเด้อ NONPOR CHANNEL ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ